สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสือพาไป มากินข้าวนะคะ เอา
เสือพาไป
เจ้าของ เสือพาไป
อยู่นี่อีกคนนึง โอ้โห
เสือพาไปนะคะ
อืมทอดปลาทูตัวใหญ่พี่น้องเป็นตาแซ่บคนนะ แก้วนะคะ มันทอดหมูบ่
ยาที่ไปเอาแนวกินข้างในบ่
ลวกผัก
เขาบอกว่าโลภโลภโลภมาก
อืม
ยาที่ไปเอาแนวกินข้างใน
<laughs> กลัวไม่อิ่มนะ
อันนี้เราลวกผักใหม่คือกันบ่
นี่ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่บ่ต้มอันนี้ของป้าไทยบ้านบ่
เออ แสดงรสชาติดูอ่ะ
ก็ได้เปิดเบิ่งเลย
ต้มอะไร
ต้มน้ำ
เออ
น้ำจะว่ากินแค่
แม่นบ่
อันนี้บ่อน้ำพริกไอเสือสั่งมา
มันเหลื่อมตาเฮ้ย
เพิ่นคือเพชรเป็นตาอนันต์แท้ เพชรหลายไอเสือน่ะ เบิ่งน้ำพริกมันเป็นตาเพชรเพิ่นกับเพชรแบบ
นางพริกนางฟ้า
บอก
ห่อข้าวมา
นางงาม
มาเด้อ เอฟ ซี กินข้าวเช้าน้ำกัน
ภาษากินหยัง
ภาษากินผัดกะเพราเหลือเมื่อคืนนี่ได้ข้าวเหนียวปุผู้เบา
ค่อยกินข้าวกล้อง
บอก โอ้ย
ไปกินข้าวกล้องเด้อ
เป็นบำรุงสุขภาพใช่ปะ
อืม
บำรุงสุขภาพที่อ้วนพีพีตุ้ย
อืม
ข้าวคอยบ่ได้อุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ผักเนี่ยเออดีอะ
ยังไม่ได้อุ่นเลย
บำรุงสุขภาพ
ค่อย แกะสองใบว่าจะกินอยู่เออกินไม่หมดโลภมาก
ลวกผัก
กินแดดก่อนหนาว
เออซื้อมาแล้วเป็นสีทาเล็กว่าซั่น
อืม อืมอืมอืม
เว้าน้ำข่อย
<laughs> ต้องไปซื้อใหม่
ตอนนั้นน่ะมันพักหมูอันนี้
สรุปว่าอะไรแม่ดาที่เจ้าบอกข่อยฮะ
ฮะ ก็ไม่ทัน
อันไหน
ไอ เอฟ ซี คอมเมนต์เขามาวะ ได้ไข่สิบสองฟองว่าสันวะ เอฟ ซี ว่าฮะได้ไข่สิบสองฟองว่าสันวะ
เออ พอละคิด
ได้อยู่ว่าสันเขาเรียกไอไปร้านธงฟ้าว่าสันเขาว่านั่นไง
อ่า ค่อยละค่อยละคิดว่าจะได้เป็นแผงหมดได้
มา
ไปซื้อมาอย่าง
เอาไอ้นั่นไง
แลกบัตรสวัสดิการน่ะนะ
สวัสดิการดี
ทุกสามเดือนน่ะนะทุกสามเดือนแลกได้ครั้งหนึ่งค่าแก๊ส
อ๋อ อ๋อ
อืม
สวัสดิการ
ไหนใครสิบสอง
เออ
ทองสิ
แต่ว่าค่อยไปแล้วค่อยไม่ทันป่วยแต่ค่อยว่าแฟนเจ้าน่าจะแลกแล้ว
เอฟซี นะคอมเมนต์มา อือเว้าไปเขาเราเราแรกแล้วเรารายงานข่อยแล้ว
บอก
เราบ่ฮู้เมื่อซ้ำ
เอาเขาแลกเจ้าค่อยไปเลย ค่อยก็ไปฮอดฮอดร้านค้าปุ๊บเนาะเพราะว่าเพราะว่าเขาได้ยินเสียงเขาประกาศหลายรอบแล้วเนาะแต่ว่าเขาก็ยังฟังมีเฮาเจอหนนะ แต่บัดนี้เอ้ยข้อยก็ได้มานี่ผงซักผ้าครับยาสระผมกับยาสีฟัน
อืม
อืมน้ำห้อนสองก้อน
อันนี้ไปแลกเลยบ่นี่
ไปแลกที่บิ๊กมอ
อื ม
ไปไปแล้วเขาเขาก็ถามว่า
จะได้หลายปานนั่นตัว
เออเขาก็จะถามอยู่ร้านค้าว่าอันเขาแลกอยู่ซิเลอร์คะ เขาเลยว่าแลกเพื่อนผู้ใหญ่บ้านเข้าไปแล้วได้ว่ะ เขาเก็บของขึ้นรถแล้ว เขาเขาก็เลยบอกว่านาไปแลกอยู่บิ๊กมอลเด้อเขาว่านะเอ้าเขาอยู่มาสามปีเขายังไม่รู้เลย
ไปแลกวิกโม่ว่าแนวไหนคอยสิไป
ก็แลกได้นี่ดิ
ไปบอกเขาว่าแนวไหน
ก็มาแลกไอ้ค่าแก๊สเออมาแลกค่าแก๊สอืม
สวัสดิการค่าแก๊ส
เขาบอกว่าแลกได้ตลอดเลยนี่นะ เดือนอัน เดือนมกราก็ไปแลกอีกเขาบอก
เข้าเข้าไอ้นั่นเด้เข้าเข้าไอ้
โครงการ
โครงการรัฐบาลเด้มันก็แลกได้หมดเลยร้านไหนที่มีโครงการได้หมดนั่นแหละ
อืม เติมแก๊สฟรีว่ะ อืมร้านอันถูกดีมันไม่เห็นบอกเลย
ร้านถูกดีมันไม่ได้มีไดมันมีแต่คนละครึ่งได
บอก
เออ
ตอนถูกดีค่อยไปคนละครึ่ง
เออมันไม่ได้มีสวัสดิการได
สวัสดิการก็แลกได้
อันนี้ร้านธงฟ้าเนี่ยนะ
ฮะ
สวัสดิการก็แลกได้แต่ว่าอันทุกสามเดือนค่าแก๊สเนี่ยเขาไม่ได้บอกอะนะ
รู้ไหมเหรอ
หืม
อันนี้ร้านไหนก็
ร้านบิ๊กมอล
อืม
ร้านบิ๊กมอลมันเข้าโครงการอันนั้นเด้
อืม บัดนี้ พอได้เสียชีวิตมาข่อยมาอยู่นี่สามปีข่อยไม่ได้แลกก็คือค่าแก๊สนะมันว่า
สูตรนี้แดดนะ
มัน มันว่าอัน
ตัวนี้แรก
เขาไม่ได้ย้อนหลังให้เขาบอก คือเราผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย
สูตรมา แดงมา
เด้ยาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวในกระตาค่ะปลาดาคือบ่เอา
แล้วข่อยยังว่า ถ้ามาอยู่นี่ มันหยังข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียว
เออ ของข่อยบ่ได้อุ่นมานี่นะข่อยจะได้อุ่นข้าว
เนี่ยคอยนึ่งมาเต็มจิตคือเก่า
อัน ข่อยมาอยู่นี่สามปีแล้วข่อยก็บ่รู้เนาะแต่อยู่บ้านเขาก็ไปแลกทุกสามเดือนเขาก็จะเอารถไปแลกอยู่ที่ศาลา ข่อยก็แลกอยู่แต่ว่ามาอยู่นี่ข่อยก็บ่ได้แลก
แลกค่าแก๊ส
อืมก็แลกได้เลยเจ้าก็สองแบบ ก็สิได้ ผงซักผ้ากองใหญ่อยู่
ใคร ใครมีบัตรสวัสดิการก็ ขึ้นรถ ขึ้นรถทัวร์ฟรี
อืม
จริงเหรอ
ทุกเดือน
อืม
อ๋อ โอ้ค่ารถทัวร์บ่ได้หน่อยเด้อเนาะ
อืม
เจ็ดร้อยหกร้อย
เออ
แม่ค่อย
ร้อย
บอกว่ามาได้ทุกเดือน
โอ้
แต่ว่าแก๊สแก๊สเราทำไมให้น้อยจังวะทำไม
ไม่ต้องเสียใคร
ดีตัว
ของเขาให้เยอะ
ไม่ได้เสียคอยพาแม่คอยไปซื้อเมื่อกรุงเทพ
แก๊สอีหยังจักเดือนจังสิได้ร้อยหนึ่งเนาะ
สามเดือน
คุณ
สามเดือนน่ะได้เจ็ดสิบบาทหนึ่ง
พ่อก็ถามว่า
ให้หน่อย
ถ้าสมมุติว่า
อืม
เขาใช้ค่าเดินทางใช่ไหม แล้วเขาไปรูดได้ไหมเงินสามร้อยอ่ะได้
อืม
อืมแปลว่าเฮาน่ะไม่ได้ไปใช้เบิดเดือนค่ะ
โอ้ยหมา
อืม
ไม่ได้เดินทางค่ะเสียเงินน่ะนะเขาก็เอาคืนกัน
อืม
แต่เฮาก็ใช้ให้เดือนละสามร้อยสามร้อยสามร้อยแค่นี้แหละอืม ที่จริงอะมีค่าเดินทางรัฐบาลมันเห็นนะ
งั้นนะ
เห็นอยู่ แต่ต้องเปลี่ยนกล้องนะ
มันไกล
มันไม่สวย
งั้นนะของข้อยก็เสียชีวิตไปละ
จุดยึด
สามปีแล้วข้อยบ่ได้แลกเสีย เฮาก็บ่ได้เดินทางเฮาก็บ่ได้อะ
พี่แอนเรากินแล้วเราก็ไปบ่
แกไม่รู้แกแกแกไม่กิน
เราบ่กินข้าวเช้าบ่ เราว่าบ่เราว่ากินข้าวเช้า บ่กินเที่ยงกับแลงแล้วเรามากินเที่ยงแล้วได้บัดนี้เมื่อวานเราก็กินข้าวกับบักนัด
อืม โอ้ยกินข้าวเที่ยงสิเป็นหยังเขาบ่ให้กินแต่ข้าวแลงนี่ล่ะลด
แม่น
น้ำหนักนะ ถ้าบ่กินข้าวเย็นน่ะ มันลดได้
ข้าวแลงก็กินได้หากบ่กินพวกแป้ง
อืม
พวกมัน
แต่วันนี้เราจะไปซื้อมันมาเผาเห็นไหมย่า
โอ้ ว้าวคือเป็นตาแซ่บแต่ว่า
อ่าภาษา
โต้ลมหนาว
ซื้อหน่อยมีคนละครึ่งนะมาซื้อมาเลี้ยงหน่อย
ภาษา ภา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 ษาสั่งอันนี้เป็นไม่ใช่เหรอ
โต้ลมหนาวมัน
สั่งใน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 ไหนในเพจ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
สั่งอะไร
ว้าย
ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืม ภาษาเคยสั่งส้มสั่งอะไรในเพจอะ
จ่ายคนละครึ่ง เลี้ยงหน่อย
สั่งอยู่
ฮะ เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยไม่ได้ไปสักทีนะพี่บ๊อบไปกันแล้วบ๊อบไปกันแล้วเคยได้ไปบ่
เลี้ยงหน่อยคนละครึ่ง
ไม่ใช่หมดละบ่
ใคร
ไปใช้ให้หมดได้มันจะเบิดเวลาแหละได้คนละครึ่งนะ
ไม่ว่าเวลาเดือนใด
เดือน
ไม่มี
ธันวานี่แหละ
อุ้ย มีใช้ตลอด
ของ
เดือนดามสองพัน
เอออันนี้ใส่เบิดแต่ดนแล้ว
คนละครึ่งกันนะ
อืม
ไม่ได้ออกไปไหนหนูวันที่มาจากกรุงเทพ
โอ้ยก็ร้านค้าใกล้ๆบ้านเนาะ
วันที่มาจากกรุงเทพปอยบอกแม่ไปคนละครึ่ง
ไปสแกนเลย
ขี่รถมายังไม่มีสักร้านคนละครึ่ง
เหรอ
จนมาถึงที่นี่
มันบ่ค่อยมีให้เลือกหลายคืออยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวนี้บอกแพ้
อืม
ใช่ ร้านค้าคอยนั้นมีร้านค้าอยู่บ้านโคกเด่นใกล้บ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียว
เมื่อวานนะเมื่อวานหนูหนูมีติดอยู่หนูในบัญชีร้อยหนึ่งแล้วก็
เอาตัวบ่เอาก็จักสิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะ
ให้เสือเติมร้อยหนึ่งใช้ได้พันสองเพิ่งมาใช้ได้แค่สองร้อยเอง
เอาหยังก็เอาตัว
อ้าวไม่ได้อิ่มเลยเหรอ
มัน
เอ
จะลงคลิป
อ
ไปเอาอยู่ถ้าไปวานอนก็ไปเอาได้ร้านนั่นน่ะร้านซูเปอร์น่ะ
เจ้ากินคลิปนะ
ไม่มันไม่อยากเอากับแบบนั้นหรอกจริงๆอยากเอาอย่างอื่นนะนะ เข้าใจไหม แบบเป็นในตลาดสดอะไรงี้ไม่เคยไปเลยหนูยังไม่เคยใช้เลย
ตลาดสดก็มีเยอะแยะไป
เพราะหนูไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสออกไปไหน
เออ
ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ตลาดวานอนก็สิอึด จะเอาของกินก็ได้ แต่ว่าอยู่ซูเปอร์น่ะ
เสือก็ ภาษาเสือก็เหมือนกับหนูอะไม่ค่อยได้ใช้หรอกเมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปถูกดีกันนะไม่เห็นไปเลย
ฮะ เออเสือมีรถแทนที่ไปเอาให้มันหมดเดี๋ยวมันหมดเวลามันก็เอาคืนคือเก่า ถูกดีว่าเราต้องเติมเงินเองเหรอ คนมีเงินเติมบ่ อุ้ยเย็น
คือพี่สาวออกมาจากเฮือนป้า
ผัดกุ้ง กับข้าวนะ ยามันบูด ปลาห้าปลามันเหลือมันเธอน้ำมนต์
อ๋อ
ไม่เขา โป้มาบอกเขาห้าปลา
ไปแต่เช้าแท้เนาะก็บ่ได้แมงไปยาย
ไปแต่เช้าไม่ได้กินฮอตข้าว
ไปอันนั้น ไปรับแอนไม่เป็นผลละมันสูสองมาก
ฟ้าวส่งนักเรียนพร้อมคือว่า
รับแอนเถอะ
มันจำอ๋อ
ที่ไปอันนั้น ไปอุดร
มื้อนี้บ่
อืม
ไปธุระอุดร
ก็เลยได้ไปแต่เช้าติ
เออก็มัน
เพื่อไปเพื่อมานะบ่แม่นใกล้ๆ
ไปหลายโมง
กูกูก็รับเด็กน้อยตอนเย็นเหรอ
รับ
อืม
เออของเขามาบ่ทันก็ไปนะ
ไม่ทันเหรอ
เพิ่นสิบ่เลยไปเลยบ่เพิ่นสิแวะเข้ามาหยังคำว่าจะไปอุดร
ก็ไม่รู้ว่าใครจะมาทันหรือเปล่า
ก็โดนมาอยู่ทางเลือเสือมันอยู่ทางเงานี่บ่
ก็อยู่นี่แหละ
ไปหับแอม
เออ
ขี่รถขึ้นมาได้ยายเอ้ย
ตรงไปเลย
แล้วก็แล่นขึ้นไปพุ่นนะปะเนี่ย
เอออย่างนั้นเนอะเราทางเงาไป
แยกพังโคนตรงไปเลยล่ะย่าคันไปอุดรน่ะ
อืมแม่นความ
บ่ได้เลี้ยวมานี่
อืม
ร้อยกว่ากิโลพุ่นแหล้ว ไกลเติบอยู่ได
อืม
ข้อยบอกว่าลองบ่ ข้อยถามป้าลองให้ข้อยค่อยไปเบิ่งบ่ กล้าไปนำข้อยบ่
<laughs>
ไปกกอก
มันซ่าติเราเพื่อนานฮอด
ไปได้ ไปได้ มันเก่งนะ มันหมอนะ
รอบแรก
มันเกณฑ์หนึ่งลงเกณฑ์หนึ่ง
รอบแรกพูดจะช้าพอรอบที่สองรอบที่สามแล้วพูดก็จะคล่อง
ทำไมอ่ะ
เนาะแม่ดา
อืมรู้จักเส้นทาง
แม่น
เนาะ
อืมรอบแรกเขายังมีรู้จักเส้นทางว่าโค้งงอ
เนาะ
อืม
ข้อยก็ว่าเขาเจ้าก็อย่าไปมืดไปค่ำเด้อเนาะ
อืม
อืมกันเนี้ยไป
พาไปนะเนาะ
กันเนี้ยเฝ้าอย่างนี้ก็คอยไปเกณฑ์หนึ่งมัน
โค้งงอก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเราอย่าขับไวแค่นั้นแหละ
สะลอสะลอขึ้นไปเนาะ
เออเอาค่อยๆไปเพราะว่าเราบ่ชำนาญเส้นทางไง
อืม นะ
เราไปจวดจ้ามันจะเป็นหยังเนาะ
เออ บ่เป็นหยัง
ตอนแรก ตอนแรกค่อยขี่รถมาตอนแรกเขาก็ย่านจนสั้น
มันแค่โค้งซื่อ
ตอนแรกเขาย่านจนสั้นพอรอบสองรอบสามแล้วเขาก็ชิน
มัน อยู่ในห้องโค้งหักศอกหักงอไปแบบ
อืม
ปีนั้นนะที่ค่อยมา
มันกกอก
ๆเราไม่ไป
กกอกปีแรกอ่ะปุ๊
เราไม่ได้ไปไวบ่เป็นหยัง
มีรถทัวร์มาจากไหนไม่รู้มาครั้งแรกอ่ะ ไปมาจากทางกกตูมนะโผล่ทางโน้น
เขาบ่รู้เส้นทางนะ
เออมาปุ๊บมันไปไปลงตรงตรงอะไร
อืม
ผู้บางคนไม่รู้เส้นทางแต่
นะภูภูผายนน่ะ
เออ
ขับไวมันก็เลยโค้งคือว่า
คือคือคือภูผาผายนมันจิ้วลงมาแล้วมัน
มันหักเป็นข้อศอกแบบนี้ปุ๊
เออก็คอยลงมาก็ได้
มันหักกึกลงไปเลย
อืม
คอยเกณฑ์หนึ่งลากเกณฑ์หนึ่งลงมาเลย
อืมเท่ากับไปช้าเอา
ปุ๊
ลากเกณฑ์หนึ่งลงมา
แล้วแล้วแล้วก็เลยว่าอ่าอ๋อบ่เป็นหยังเดี๋ยวให้เสือไปก่อนเพิ่นเอา
ลองเบิ่งก่อนติ
สิไปสิสิไปอุดรอยู่เพิ่นน่ะให้อะ
<laughs> เออ
ข้อยว่าถ้าบ่ฟ้าวลองให้ข้อยไปบ่ บ้องแค่บ้องหั่นละ ของภูผายนหั่นล่ะว่ะบ้องเขา
อืม
เออมองนานละ มาคุณบุญกับ
บ่เป็นเผลอ
ไม่เป็นเพอคอยลงค่ะเกณฑ์หนึ่งขึ้นกับเกณฑ์หนึ่งลงเกณฑ์หนึ่งค่ะ
อืม
ไม่ละเป็นเพอ
มันมีแต่โค้งซื่อๆบ่เป็นตาย้านดอก
คนเรามันต้องมีครั้งแรก
แม่ ไปโลด ให้มันเฮ้ยอัน ตัวฮัดเฮ้ยแอนให้มันขับ
ไอแอนฮัทพะเหลอไอเสือแอนครับเกียร์ออโต้เป็น
นี่นะ อืมขับรถเสือได้
ยัง อืม
เมื่อนั้นเดี๋ยว
ข่อยยังขับมาได้เลย
มาน้ำเดือกับลุง